สวัสดีครับร้านกรนะครับ ตอนนี้ผมออกมาจากฟิวเจอร์แล้วนะครับ อยู่หมู่บ้าน JSP นะครับ คลองหนึ่งนะ เน้นขายออนไลน์นะครับ ตัวนี้ อ่าตอนนี้ผมรับ pre-order นะครับ ก็รับมานานแล้วนะครับ ก็ ทุกรุ่นนะครับที่ญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัว ORIGINATOR ที่ผมเคยบอกเอาไว้นะครับ ว่าญี่ปุ่นมีหลายรุ่นนะครับ มีรุ่นคลาสสิกนะครับ มีรุ่น ORIGINATOR มีรุ่นครบรอบร้อยปี แล้วก็ Made in Japan นะครับ ญี่ปุ่นน่ะจะมีเยอะนะครับ จะมีเยอะมาก ตัวนี้เป็น ORIGINATOR นะครับ ORIGINATOR ใช่ไหม <coughs> ญี่ปุ่นนะครับจะ อนุรักษ์ อนุรักษ์ original นะครับ คือดั้งเดิมนะครับ ก็คือกล่องเนี่ยยังเป็นกล่องเดิมอยู่เหมือนงานไทยสมัยก่อนนะครับ เหมือนงานไทยสมัยก่อนนะ อ่า ก็เปิดมาจะเป็นกล่อง นะครับ เอ้ย เปิดมาจะเป็นกระดาษ กระดาษญี่ปุ่นก็จะเป็นจะเป็นตัวอักษร Converse นะครับ เดี๋ยว อันนี้ลูกค้าซื้อแล้ว เดี๋ยวมันขาด ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่า แล้วก็ป้ายญี่ปุ่นนะครับ เดี๋ยวเก็บก่อน เดี๋ยวเอาออกเลย แล้วก็รองเท้านะครับ ตัวนี้ ORIGINATOR จะได้ป้ายนี้นะครับ ถ้าเป็นรุ่นธรรมดาจะไม่ได้ได้แค่ป้ายนี้นะครับ จะไม่มีป้ายนี้นะครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ อ่า โทษที ยู เอส ORIGINATOR นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อ่า ผลิตครั้งเดียวนะครับ หมดแล้วหมดเลย จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ เหมือนเหมือนบ้านเราอ่ะ ลูกค้าบ้านเราก็จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะครับ เท่าที่ผมดูนะครับ ลูกค้า ก็ คล้ายๆกันนะครับ แต่ต่างที่วัสดุนะครับ ผ้าอาจจะคนละเบอร์กันนะครับ ดูแลผ้าคนละผ้าคนละแบบนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ สีเขียวนะครับ โลโก้เก่านะครับ โลโก้เก่า All Star นะครับ บ้านเรามันจะเป็น Converse อยู่ข้างบนนะครับ ญี่ปุ่นก็คือจะอนุรักษ์แบบเดิมๆนะครับ แล้วก็ปะแล้วก็พิมพ์ ยู เอส ORIGINATOR ถ้าเป็นญี่ปุ่นก็จะพิมพ์ Made in Japan นะครับ ถ้ารุ่นคลาสสิกจะไม่มีนะครับ รุ่นคลาสสิกจะไม่มีนะครับ พื้นก็จะเป็นพื้นแบบนี้นะครับ ตัวญี่ปุ่นเนี่ยมีทุกเบอร์นะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ จุดห้าบ้านเราอ่ะมันปลอมเยอะนะครับ แท้ต้องนำเข้านะครับ ก็คือตัวเนี้ยมีมีจุดห้าญี่ปุ่นอ่ะมีนะครับ พื้นจะ <laughs> พื้นจะไม่ขาวนะลูกค้าจะออก off-white ครีมๆนะครับ จะไม่ขาว ถ้าบ้านเราก็คือขาวเลยนะครับ เดี๋ยวผมทำคลิปแยกเอาไว้ให้อีกทีหนึ่งนะครับ บ้านเราจะขาวเลยนะครับ ญี่ปุ่นขอบผ้านะครับ ขอบผ้าอยู่แล้วนะครับ ทุกรุ่นถ้ามาจากญี่ปุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดาว เป็นออสตา เป็นแจ็ค หรือเป็นอะไรก็แล้วแต่คือเป็นขอบผ้าหมดนะครับ จะไม่มีขอบยางเหมือนบ้านเรานะครับ อ่า ข้างในก็แบบนี้นะครับ อ่า ก็จะปั๊มโลโก้คือฟอนต์ ฟอนต์เนี่ย Converse มันจะเป็นเหลี่ยมเหมือนเดิมนะครับ เหมือนสมัยก่อนนะครับ ก็จะปิจะพิมพ์ปั๊ม เดี๋ยว อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ก็จะพิมพ์ Converse แล้วก็ ยู เอส Originator นะครับ งานอินโดนะคะนะอ่ะงานอินโดครับ งานอินโดนะครับ จะไม่มี จะไม่มีเวียดนงเวียดนามอะไรนะ คือจะเป็นอินโดนะครับ จะเป็นอินโด ถ้าเป็น Made in Japan ก็จะเป็น Made in Japan นะครับ แต่ส่วนมากก็จะเป็นอินโดกับ Japan นะครับ สองประเทศ พื้นถอดไม่ได้ครับ ผ้าคือเท่าที่ผมดูนะ คือผ้าอาจจะคนละเบอร์นะครับ มันจะไม่เหมือนผ้ารุ่นรุ่นทั่วไปของบ้านเรานะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ก็ใครสนใจสั่งได้นะครับ คือผมรับพีทุกรุ่นนะครับ มีหลายสี ตัวนี้มีหลายสีนะครับ มีหลายสี ก็ประมาณนี้ลูกค้า ผมก็ไม่ได้พูดอะไร <laughs> มัน มันก็เหมือนคลาสสิกบ้านเรา แต่คือมันก็แค่พื้นจะไม่ขาว จะออก off-white นะครับ แล้วก็ผ้าคนละผ้านะครับ โลโก้ก็เหมือนกันนะครับ สกรีนเหมือนกันนะครับ แค่เพิ่ม แค่เพิ่มปั๊มตรงนี้ขึ้นมาเป็น Originator นะครับ แล้วก็ที่ฟอนต์ ฟอนต์ข้าง ฟอนต์ข้างในนี้นะครับ นอกนั้นก็คือมันเป็น body body เดียวกัน แต่คนละผ้าเท่านั้นเอง คนละวัสดุนะครับ ญี่ปุ่นก็จะเอาวัสดุที่ดีที่สุดมาทำนะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่สีก็จะเยอะกว่าบ้านเรานะครับ สีจะเยอะกว่าบ้านเรา ลองดูลูกค้าถ้าใครใครชอบอะไรก็ทักมาถามแอดมินของอัลบั้มญี่ปุ่นนะครับ เดี๋ยวแอดมินส่งให้นะครับ กำไรไม่เยอะลูกค้า อย่างตัวเนี้ย อย่างตัวเนี้ย ผมได้กำไรแค่ห้าร้อยกว่าบาท ห้าร้อยกว่าบาทนะครับ ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ ก็ อยากให้ลูกค้าได้ใส่แปลกๆนะครับ ไม่ได้ว่าต้องเจาะจงจะเอากำไรมากมายนะครับ อย่างตัวเนี้ยผมขายสามเก้าเก้า สามเก้าเก้านะครับ ต้นทุนมานู่นนี่นั่นก็ ก็สามพัน สามพันกว่าแล้ว สามพันต้นๆแล้วนะครับ สามพันต้นต้นๆนะครับ อ่าลองดูนะลูกค้าใครสนใจแบบแปลกๆใหม่ๆที่ญี่ปุ่นก็ทักผมมาได้นะครับร้านก่อนนะครับมีอะไรอัปเดตใหม่ๆผมจะลงไว้ให้เรื่อยๆนะครับสวัสดีครับ